สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับนิยายรักเรื่องดวงใจมาเฟียในตอนที่ 19 โหมาถึงตอนนี้นะครับก็ใกล้จะถึงตอนจบเข้าไปทุกทีแล้วต้องขอบคุณคุณผู้ฟังมากๆเลยนะครับที่คอยติดตามนิยายรักเรื่องนี้มาจนถึงตอนนี้นะครับผมเอาละครับจากเรื่องราวตอนก่อนหน้านี้เนื้อหาก็กำลังเข้มข้นเลยวันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้นไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับณมุมมองของคาร์ลอส เขาผลักผมไปหามาเทโอ และผมเองก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้รีบไปหาเขา เขายังคงอยู่ในชุดวิ่งของเขา แซมเดินเข้ามาหาเขาและตบเขาช้าๆ 2-3 ครั้ง เฮ้ ตื่นได้แล้ว ดูสิ ว่าใครอยู่ที่นี่ เขากล่าวอย่างเหน็บแนม มาเทโอพึมพำกระพริบตา และดวงตาของเขาก็จับจ้องมาที่ผม และพวกเขาก็เบิกกว้าง เขาใส่ความยับยั้งชั่งใจ ที่รัก เขาส่งเสียงครวญคราง สิ่งที่ผมอยากทำก็แค่กอดเขาเอาไว้ แมตตี้ มันจะไม่เป็นไรนะ ผมให้คำมั่นใจกับเขา และเขาก็ทำให้แซมมีสีหน้าเย็นชาราวกับกระดูก <laughs> ไม่น่ารักเลยนะ แซมเยาะเย้ย แกต้องการอะไรกันแน่แซม แน่นอนว่าคงไม่ใช่แค่เงิน ผมถามเพื่อเริ่มคลายความอดทน ทำไมฉันถึงอยากจะชำระให้น้อยลงล่ะ <laughs> ฉันฆ่าแก และสุนัขล่าเนื้อจะบูชาฉัน เมื่อฉันเข้าร่วมกับพวกเขา แกอาจจะเข้าใจผิดนะ ถ้าแกคิดว่านั่นคือวิธีการทำงาน ฉันจะบอกแกบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวมาเฟีย เท่าๆกับที่เราชอบติดตามทุกอย่างที่คู่แข่งทำ และมักจะก้าวนำหน้าเสมอ และบางครั้งก็ส่งสายลับไปในหมู่พวกเขา เช่นแก มีสิ่งหนึ่งที่เราดูถูกมากที่สุด ผมพูดอย่างขบขัน คนทรยศ คนในครอบครัวตัวเองอย่างมันน่ะเหรอ ที่ฝั่งนั้นจะอ้าแขนรับ อ๋อ ใช่ แล้วนั่นคืออะไร เขาหันปืนกลับมาหาผม โดยที่รูจมูกของเขาวูบวาบ ลูกสนิท เราเชื่อในความภักดี พี่น้อง ตระกูล และนี่แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันไม่ใช่แก เพราะยอมรับเถอะว่า ใครจะบอกว่าแกจะไม่ทำแบบเดียวกันกับพวกเขาในภายหลังล่ะฮะ แน่นอนว่าแกอาจได้รับคำชมว่า ถ้าฆ่าฉัน แต่แกจะไม่รอดพ้นคืนนี้ไปท่ามกลางพวกเขา ฉันบอกพวกเขา เริ่มรู้สึกมั่นใจเกี่ยวกับสถานการณ์ และมันก็ส่งผลอย่างที่ผมคาดหวังไว้ แซมเริ่มเหงื่อออก เขาน่าจะเริ่มกลัวแล้วล่ะ นี่แซม ฉันสามารถให้เงินแก และปล่อยให้แกเดินออกไป ฉันจะไม่ตามแก ฉันจะเพียงแค่ปล่อยแกไป แต่แกต้องปล่อยมาเทโอไป ตอนนี้ เขามองระหว่างเรา เห็นได้ชัดว่าเขาตระหนักว่าเขาไม่ได้คิดถึงรางน้ำนี้ <laughs> ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะปล่อยฉันไป ฉันเห็นสิ่งที่แกทำกับคนทรยศ ผมยิ้มเยาะในใจ เพราะว่าแซมมันพูดถูก แต่ตอนนี้ผมแค่ต้องการให้เขาปล่อยมาเทโอไป ก็เท่านั้นเอง เขายกปืนขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา และผมพยายามขยับเข้าไปใกล้ แต่เขาชี้ปืนไปที่มาเทโอ ผมจึงได้แต่ตัวแข็งทื่อ อย่าขยับนะเว้ย มีความวุ่นวายอยู่ข้างนอก ซึ่งทำให้เขาเสียสมาธิไปชั่วขณะหนึ่ง วิกและพวกพี่น้องอยู่ที่นี่ และผมพยายามที่จะใช้โอกาสแอบเข้าไปหาเขาเพื่อปลดอาวุธเขา แต่แซมก็หันกลับมาอย่างรวดเร็ว และชี้ไปที่มาเทโอ และผมก็กระโดดไปต่อหน้าเขา เสียงปั้งดังขึ้น ไม่นะ คาร์ลอสที่รัก ผมได้ยินเสียงของมาเทโอก่อนที่จะล้มลงกับพื้น และกระแทกหัวของผมลงบนพื้นที่แข็ง ณ มุมมองของมาเทโอ เหตุการณ์ตอนนี้มันช่างเกิดขึ้นเร็วมากเลย คาร์ลอสกระโดดต่อหน้าผม แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น คาร์ลอสอยู่บนพื้นตรงเท้าของผม ไม่นะ คาร์ลอสที่รัก แกมันเลวแซม ฉันจะฆ่าแก ผมตะโกนใส่แซมที่ดูตกใจกับเหตุการณ์นั้น ผมคิดว่ามันเป็นอะดรีนาลีนหรือการเห็นผู้ชายที่ผมรักต้องนอนจมกองเลือด ผมหักนิ้วหัวแม่มือและดึงมือออกจากข้อมือ และก่อนที่เขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั้น ผมก็นั่งเก้าอี้ไปด้วย เหวี่ยงไปที่หน้าเขาแล้วหยิบปืนคร่อมเขาไว้ แมท ได้โปรด ฉันขอโทษ เสียงปังปังปังดังขึ้น ผมยิงเขา3 ครั้ง ด้วยใจของเขา โดยมีเลือดกระเซ็นบนใบหน้า และผมก็ทิ้งปืนคลานไปหาคาร์ลอส ผมได้ยินพวกลูกน้องคนอื่นๆรีบเข้ามา ดีใจที่พวกเขาปรากฏตัวในที่สุด ที่รัก ช่วยพูดอะไรหน่อยเถอะนะ ดวงตาของผมพร่ามัว จากน้ำตาที่ผมควบคุมมันเอาไว้ไม่ได้ คุณจะต้องไม่เป็นอะไรนะ ได้โปรด อย่าทิ้งผมไป คาร์ลอส มือของผมเต็มไปด้วยเลือดที่ไหลนอง มีเลือดอยู่ทุกที่ เขาเอามือมาแตะที่แก้มผมช้าๆ ถึงตาฉัน ต้องรับกระสุนแทนนายบ้างแล้วนะ แมตตี้ คาร์ลอสกระซิบ เขาพยายามอย่างหนักที่จะไม่หลับตา ผมสะอื้นและจิกริมฝีปากของเขา นี่ กรุณาช่วยด้วย ผมตะโกนมองไปข้างหลัง อะไรจะพาพวกเขาไปนานขนาดนั้น แมตตี้ เขาเรียกผมอย่างหอบหายใจ คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะ คุณจะไม่เป็นอะไรนะคาร์ลอส พวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว ผมเงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้ววางลงบนแน่น เขายิ้มอ่อนๆ และแตะมือของผมที่กดทับบาดแผลของเขา ฉันรักนายนะ มาเทโอ เวลาผ่านไป นี่ก็เป็นเวลา2 เดือนแล้ว นับตั้งแต่ที่คาร์ลอสถูกยิง การผ่าตัดประสบความสำเร็จ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในอาการโคม่า ศัลยแพทย์ที่เก่งที่สุดถูกนำเข้ามาเพื่อทำหัตถการและรักษาเขา แล้วเราก็ได้รับการบอกให้มีความหวัง ตอนเรเจลิโอมีงานยุ่งมาก และผมก็ช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้มากที่สุด แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็เพิ่งทำงานจากห้องของคาร์ลอส ผมไม่อยากออกไปและจากไปเมื่อเขาตื่น ผมโกนหนวดให้เขา อาบน้ำให้เขา เปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะผมไม่ยอมให้พยาบาลคนไหนทำ แม่ของเขารู้สึกขบขันกับสิ่งนั้น และบางครั้งเราก็ดูหนังตอนกลางคืนด้วย ผมหมายถึงผมกอดเขาและพูดคุยกับเขา ส่วนใหญ่เกี่ยวกับข้อตกลง และผมคิดถึงเขามากแค่ไหน และสุดท้ายผมก็ร้องไห้จนต้องนอนในอ้อมแขนที่ดูไร้ชีวิตชีวาของเขา ได้โปรดตื่นเถอะนะ คาร์ลอสที่รัก นิกกับผมสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิม และเขาก็ช่วยเหลืองานและรายละเอียดด้านความปลอดภัยได้ดีมาก เมื่ออยู่เคียงข้างวิก ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ดีที่คฤหาสน์ ผมแค่อยากให้คาร์ลอสตื่นเร็วๆ คุณหมอแนะนำให้พูดคุยกับเขา และเล่าเรื่องราวต่างๆรอบตัวเขาให้ฟัง เขาอธิบายว่ามันเป็นไปได้ว่าคาร์ลอสจะได้ยินทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรู้อะไรไหม ผมแค่จะทำต่อไป และทำให้รูปของคุณเปลือยเปล่าตอนนี้ ผมพูดหัวเราะเบาๆ ขณะที่อาบน้ำและถูตัวให้เขา แต่ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องกำจัดตอซังออกไป มันดูหยาบๆนะ ผมจับแก้มเขาและเข้าห้องน้ำไปหยิบของที่จำเป็น นี่ไง ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย คุณดูดีจัง ผมกระซิบส่วนสุดท้าย และค่อยๆโน้มตัวลงไปสัมผัสที่ริมฝีปากของเขา ผมรู้สึกว่ามือของเขาขยับ และดวงตาของผมก็เบิกกว้างมองดูเขา ผมค่อยๆผละตัวออกมาช้าๆ มองดูเขาด้วยความตกตะลึง ใบหน้าของคาร์ลอสเงยขึ้น และเขาก็คร่ำครวญเล็กน้อย ไม่นะ สิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ผมมองเขาด้วยความประหลาดใจ เมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นมาช้าๆ แล้วหัวใจของผมก็เต้นแรง จนผมแน่ใจว่าผมจะเป็นลม ผมไม่รู้ว่าตัวเองคิดถึงดวงตาสีน้ำตาลแดงที่สวยงามคู่นั้นมากขนาดนี้ ผมเพียงแค่มองดูเขาและไม่รู้ว่าจะพูดอะไร สวัสดี เขาครางออกมาพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อย เสียงแหบแห้งของเขาเซ็กซี่ราวกับผมกำลังมอดไหม้อยู่ในนรก ฉันอยู่ที่ไหน นายเป็นใคร เขาพูดออกมาแค่นั้นทำเอาผมอึ้งและตกตะลึง ไปต่อไม่ถูก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เขาไม่รู้เหรอว่าผมเป็นใคร เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อนั้น โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้า ห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์และการกดติดตาม ตอนนี้นะครับ ช่องของเราก็กำลังจะมีนิยายรักเรื่องใหม่ ฝากคุณผู้ฟังกดติดตาม และเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บทสรุปความรักระหว่างแมตตี้และคาร์ลอสจะจบลงเช่นไร เร็วๆนี้พบกันครับกับคำตอบสุดท้าย